สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยกับคันนี้ครับ Lexus RX 350 ปี 2011 ไมล์ 190,000 กว่ากิโลครับ ตัวนี้ไมล์แท้รถบ้านเดิมๆ สวยจัดหายากสุดๆครับ กับ SUV ทรงพลังคันนี้นะฮะออกแบบดีไซน์ได้ลงตัวมากๆครับ กับราคาที่เปิดมาต้องบอกว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จากรถราคา 2 ล้านเกือบ 3 ล้านนะครับ วันนี้เหลือเพียง 759,000 บาท ซื้อสดได้เลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆใดๆอีกแล้วนะครับ 759,000 บาท คุณได้ Lexus คันนี้ไปครอบครองเลยนะครับผมสวยจัดมากๆครับ ใครที่มองดูว่าเป็นรถในฝันคันหนึ่งที่ไม่อาจเอื้อมถึงวันนี้เอื้อมถึงได้แน่นอน ครบคันคุณภาพพร้อมใช้เอกสารครบคันแน่นอน จัดไฟแนนซ์ยังจัดได้เต็มอยู่นะครับเพื่อนๆนะลองมาทดสอบดูนะครับ ขอคนที่พร้อมขอคนที่ใช่นะครับ มาเลยด่วนๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเวลานะครับ แต่ว่าแผนว่าอยากเอาคันนี้แน่นอน ก็มาจองไว้ก่อนนะครับ 3,000 บาทเท่านั้นเองจองกับร้านเท่านั้นนะครับ ร้านอยู่รามอินทรานะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลต่างจังหวัดก็ออกได้ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจมีเครดิตดีอยากได้คันนี้ก็รีบมาจัดได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ผิดหวังครับคันนี้รถแท้ๆรถบ้านเดิมๆสวยจริงจัดจริงที่อื่นเขาเปิดกันอยู่ล้านต้นๆนะครับเพื่อนๆ แต่ที่นี่เอาเป็นราคาแบ่งปันละกัน 759,000 บาท ไม่มีอีกแล้วนะครับ Lexus RS 350 ปี 2011 สวยๆ แบบนี้ใสๆ แบบนี้รีบด่วนๆนะครับ อย่ารอช้านะครับ รถคันนี้จะไปอยู่บ้านคุณ รับรองหล่อเท่มีสไตล์ไฮโซสุดๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 0885845375 ด่วนๆนะครับ